สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันมีรถครอบครัว 7 ที่นั่งครับเข้ามาใหม่ประจำร้านเรานะฮะในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนะฮะต้องบอกเลยนะฮะหลายๆคนตอนนี้เนี่ยหรือว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่กำลังติดตามในช่อง YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นตัวหน้าเพจ Facebook ของทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ ออโต้สนใจตัวรถครอบครัวกันเยอะมากๆนะครับทั้งตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหรือว่าตัวที่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ร้านของเรานะฮะจะมีเป็นตัวขับ2นะครับถ้าเกิดเป็นตัวรถ7ที่นั่งหรือว่า PPV ขนาดใหญ่นะครับส่วนของตัวพวกแบบพวกรถกระบะV-Cross นะครับหรือว่าเป็นพวกแบบ Revo 2.8 ขับ 4 พวกนั้นก็ยังมีอยู่นะครับคราวนี้เนี่ยมันเลือกในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับว่าเราชอบแบบไหนในเรื่องของตัว on road ด้วยหรือว่า off road ด้วยแต่ว่าพวกนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติอยู่แล้วครับคันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดดีและก็น่าใช้มากอีกรุ่นหนึ่งนะครับใครเข้ามาแล้วเพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับตรงนี้ขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับอัปเดตตัวรถเข้าใหม่กันครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอันพาเจ้า TOYOTA FORTUNER นะครับ 3.0 ตัว V รถปี 2013 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมหน้าแชมป์แล้วหรือว่าตัว Fortune ที่เป็น Gen 3 นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัดหมอกคู่หน้ามีให้แล้วเรียบร้อยตัวรถเป็นสีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานนะครับสีนี้ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนชอบและก็ถูกใจกันเยอะนะครับเพราะว่ามันสวยมีจุดเด่นของตัวมันเองและก็ทำความสะอาดหรือว่าดูแลรักษาตัวรถได้ง่ายด้วยนะครับตัวกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะฮะมีตัวสกู๊ปดักลมมาให้ VN Turbo อะไรแบบนี้มีมาให้อยู่แล้วนะฮะถ้าเกิด 3,000 ส่วนใหญ่เนี่ยก็เด่นๆกว่าตัว 2.5 นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Cruise Control นะครับส่วนในเรื่องของออปชั่นอื่นๆทุกอย่างเหมือนกันหมดเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยในส่วนตัวด้านหน้านะครับเดี๋ยวยังไงสภาพด้านในเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแบบคร่าวๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับส่วนของตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเรายังไม่ได้มีการคลีนนิ่งนะฮะหรือว่าเก็บงานรายละเอียดตรงจุดไหนเลยนะครับใดๆทั้งสิ้นนะฮะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับพวกนี้ก็จะมีอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดเราลองนับนะครับ Fortune Gen นี้เป็นตัวรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่เราอย่าไปนับกับตัว Gen ใหม่นะฮะเพราะว่าพวกนั้นมันเป็นตัวเครื่องอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบรหัส KD อยู่นะครับตรงนี้เราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องตัวพวกแบบออปชั่นหรือว่าเทคโนโลยีเพิ่มเติมขึ้นมาพวกนั้นจะใหม่กว่าตัวรุ่นหน้าแชมป์แบบนี้หรือว่ารุ่นหน้ายักษ์แบบนี้อยู่แล้วแน่นอนนะครับอันนี้ขึ้นอยู่ที่ความชอบแต่ ถ้าเกิดถามในส่วนตัวแล้วว่ารุ่นนี้ยังน่าใช้อยู่ เพราะว่าในเรื่องของตัวราคาแข็งมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยทุกอย่างมันครบครันหมดนะครับให้ feeling ในเรื่องของตัวการขับขี่ ถ้าเกิดใครใช้มาอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้กันดีกึ่งๆกับตัวรถกระบะหน่อยหนึ่งนะครับแม็กอลอยเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ส่วนของตัวยงตัวยางตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสถ้าเกิดซีเรียสเดี๋ยวเราค่อยมาปรับเปลี่ยนใหม่กันหน้าร้านหรือว่ามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่ง walk in เข้ามาโทรเข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดทั้ง4บานเป็นแบบโครเมียม แล้วก็ตัวเราหลังคาตรงนี้มีให้แล้วเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกแบบ คุณลูกค้าสายแคมปิ้งหน่อยหรือว่าเข้าป่าเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยนะครับเพราะว่ามีตัวเราหลังคาตรงนี้ให้แล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อลงล้อหลังอะไรอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะ cruise control นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิด 3,000 มันก็จะมี VSC เพิ่มเติมมาให้นะครับเหมือนกับแบบว่าช่วยควบคุมการทรงตัวของตัวรถแค่นั้นเองนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวออปชั่นเด่นๆนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติสีสวยมากๆนะฮะต้องบอกเลยนะครับพอเวลาที่พวกแบบแสงแดดมันกระทบเนี่ยนะฮะสีมันจะสวยมากๆเลยสีนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่ตัว Fortuner อย่างเดียวหรอกครับวีโก้อะไรอย่างนี้ด้วยมันเป็นอีกสีหนึ่งที่ยอดฮิตเลยสำหรับตัวสีบรอนซ์ทองนะฮะคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวห้อง บรรจุสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะครับสไตล์เดิมนะฮะ50 ต่อ 50นะครับแล้วก็60 ต่อ 40เบาะ3แถวแอร์3ตอนมีให้ครบนะฮะตัวนงตัวน็อตรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับภายในนี่จะคุมในโทนของสีเบจซะเป็นส่วนมากนะฮะทั้งตัวเบาะด้วยแต่ว่าคอนโซลเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสภาพโดยรวมรอบคันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้เราเอาแบบคร่าวๆสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดดูเป็นตัวเครื่อง 3,000 ตัว V ปี 2013 สำหรับตัวโฉมนี้อยู่นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเกิดประวัติดีก็ฟรีดาวได้ไม่มีประวัติก็ฟรีดาวได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถขอเพียงแค่มีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับคุณลูกค้ารายได้เท่าไหร่ รับเป็นเงินสดหรือว่าผ่านธนาคารรับจ้างอิสระเกษตรกรพนักงานบริษัทรับข้าราชการทุกอย่างเนี่ยเราต้องมาคุยกันนะครับเพราะว่าได้แจ้งเอกสารที่ถูกต้องในเรื่องตัวการออกรถแค่นั้นเองครับง่ายๆไม่ยุ่งยากนะฮะที่เหลือเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าทักเข้ามาใน inbox หรือว่าเป็นตัว LINE แอดอีกทีหนึ่งได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเอาที่คุณลูกค้าสะดวกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนตัวภายในกันต่อครับ ในส่วนของภายในนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น two-tone นะฮะแต่ว่าก็มีการตกแต่งด้วยลายไม้เหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่เนี่ย Fortuner จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะฮะตัวแผงคอนโซลกลางพวงมาลัยหัวเกียร์แล้วก็ตัวแผงข้างประตูนะครับส่วนของตัว Airbag นี่มีให้ครบทุกจุดนะฮะก็น่าจะเป็นแค่คู่หน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะครับเป็นจอแบบทัชสกรีนนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมี Navigator ในตัวให้ SD card ทุกอย่างครบหมดนะฮะย้ำนะครับว่าเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะครับแล้วก็ตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับออโต้นะฮะมีตัวไล่ฝ้านะครับแล้วก็ตัวแอร์ตอนหลังระบบกันล้อหมุนฟรีขนาดออกตัวนะครับพวกแบบ TRC VSC อะไรพวกนี้มีมาให้นะฮะที่เสียบ USB กับ AUX นะครับจะอยู่ใต้ล่างอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะฮะก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงมีให้ครบหมดนะฮะไฟหน้าออโต้ได้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวกุญแจตรงนี้ก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับมองข้างแล้วก็ตัวพับกระจกมองข้างแล้วก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมีตัวเปิดปิดไฟหน้าได้ ตรงนี้ถือว่าดีเลยออปชั่นแบบพื้นๆเลยนะครับ 3.0 ตัว V เนี่ยออกห้างป้ายแดงรถพวกนี้ก็ล้าน up หมดถูกต้องไหมครับคราวนี้เนี่ยสำหรับในส่วนตัวราคาที่ร้านของเราที่เป็นมือ 2 กับรถสภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงท้ายคลิปเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเกียร์นี่ก็จะเป็นแบบออโต้นะฮะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับเราสามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นแบบ4 speed นะฮะแล้วก็เบาะคนขับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับจะเป็นเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะฮะคนนั่งข้างคนขับก็ manual ล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะครับแอร์ตอนหลังเปิดปิดใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะส่วนตัวพื้นที่อันนี้เราคงไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับมันกว้างแล้วก็นั่งได้สบายทุกตำแหน่งนะครับหรือว่าบางทีนะเนี่ยเราเน้นในเรื่องตัวการขนของเนี่ยนะครับคุณลูกค้าสมมุติว่าเราเดินทางไกลเนี่ยขนของสักเยอะๆหน่อย เก็บของได้เยอะมากนะฮะตรงนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่ามีคุณลูกค้าเคยออกที่ร้านเราไปแล้ว เขาเน้นในเรื่องของตัวการเดินทางในต่างจังหวัดถือว่าตัวนั้นเนี่ยคุณลูกค้าเขาจะไปใช้ในเรื่องตัวการทำงานด้วยเก็บของได้เยอะบรรจุของได้เยอะนะครับตรงนี้ก็ถือว่าอเนกประสงค์เลยเรื่องตัวการใช้งานในครอบครัวหรือว่าในชีวิตประจำวันก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถดีกว่าครับแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคในส่วนของตัว Fortuner 3.0 ตัว V ปี 13 คันนี้นะครับที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 669,000 บาทย้ำนะครับ 669,000 บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีตรงนี้ก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยใต้ล่างคลิปนี้มีเบอร์ให้คุณลูกค้าได้ติดต่ออยู่แล้วตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าปรึกษาทางเจ้าที่ของฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัว Fortuner ก็จะประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเป็นตัวอัปเดตรถเข้าใหม่แบบคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวรอรถล้างหรือว่าทำความสะอาดเสร็จหรือว่าคลีนใหม่อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวอันมาทำแบบเต็มๆให้ดูเพราะว่าเราได้เจาะเรื่องในส่วนของตัวโครงตัวเครื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้เลยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์เพจปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรานะฮะตรงนี้เราจะได้มีคลิปมาอัปเดตตัวรถนะครับแล้วก็รีวิวรถเข้าใหม่อัปเดตรถเข้าใหม่คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนนั้นหรือว่าคุณลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ